กรณีคนไข้ถอนฟันทั้งปากแล้วเสียชีวิตเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้เพราะอะไร แล้วจริงๆควรจะเป็นยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับเฮ้ทุกคนก่อนไปรับชมสาระดีๆฝากติดตามพี่หมอทางช่องทางต่างๆด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่หมอโชคด้วยนะครับจากนั้นนะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับไปรับชมสาระกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมอแอม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากพี่หมอแอมมาเล่าให้ฟังว่า กรณีของคนไข้เนี่ยมีประเด็นร้อนแรง ซึ่งพี่หมอก็หาข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวมา discuss กันระหว่างหมอฟันนะครับว่าในกรณีมันมีข่าวนะครับพี่หมอแอมก็คือว่าข่าวคนไข้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับก็มีโรคประจำตัว
ค่ะ
แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือด
อืม อืม
จึงต้องได้รับการถอนฟัน
ค่ะ
เมื่อถอนฟันเสร็จก็มีภาวะจากในเนื้อข่าวนะว่ามีภาวะเลือดไหลไม่หยุดคนไข้เสียชีวิตจากการ
อืม
ในข่าวบอกว่าเสียชีวิตหลังถอนฟันนะครับ
อืม
ซึ่ง ได้ฟังข่าวครั้งแรกเราก็ตกใจ
อ่า
นะครับ ก็เลยมาสู่ประเด็นที่เราจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วการถอนฟันทั้งปากเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไหมแล้วมันจำเป็นหรือเปล่า
อือฮึ
ในกรณีแบบนี้เพราะอะไร
อืม
คำถามแรกที่ในมุมมองของเราเนี่ยก็จะเล่าเบื้องต้นให้ฟังก่อนว่า ก็คือในเนื้อข่าวเนี่ยคนไข้ถอนฟันมีโรคประจำตัว นะครับแล้วก็หลังถอนเสร็จเนี่ยก็มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นคำถามในมุมมองของ ผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่หมอแอมเนี่ย ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าเราถอนฟันเสร็จเนี่ย คนไข้มีโรคประจำตัวแล้วเราอยู่ในภาวะที่ต้องถอนฟันเนี่ยเราสามารถถอนได้ไหมถอนที่เยอะๆแบบนี้มันมีความเสี่ยงถึงชีวิตไหม
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าเคสเนี้ยคนไข้อยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งเป็น situation ที่จะไม่เกิดขึ้นที่คลินิกพอถ้าคนไข้มีโรคประจำตัวที่เยอะ ต้องเตรียมตัวก่อนการทำฟัน
อือฮึ
รวมถึงมีอย่างอื่นร่วมด้วยในกรณีเนี้ยคนไข้มีโรคประจำตัวเป็นโรคตับเนาะ
ครับ
ที่มีภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้ออยู่แล้วแล้วก็นอนโรงพยาบาลแล้วก็เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งคุณหมออายุรกรรมทีมงานในโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ก็ช่วยกันหาสาเหตุการติดเชื้อแล้วก็พบว่าเอ๊ะหาไม่เจอเลยมาดูช่องปากเกิดจากฟันหรือเปล่านะเพราะจริงๆแค่ฟันผุเล็กๆก็ทำให้เกิดติดเชื้อได้สมัยก่อนเราก็จะเห็นข่าวว่าฟันผุยังติดเชื้อลงในปอด
ครับ
ค่ะฉะนั้นอันนี้กรณีเดียวกันการที่ภูมิคุ้มกันร่างกายเราตกลงมีภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายฟันผุแค่ซี่เล็กๆนิดเดียวก็มีโอกาสทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ฉะนั้นตอนเนี้ยที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยแล้วจำเป็นจะต้องถอนฟันเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องกำจัดสาเหตุของการติดเชื้อเพราะถ้าเราไม่กำจัด
ก็จะติดเชื้อในกระแสเลือด
ก็มันก็เหมือนก็ยังจะติดเชื้อในกระแสเลือดอยู่เพราะว่าเขาก็ให้ทั้งยาปฏิชีวนะทางเส้นเลือดแล้วทำทุกวิถีทางแล้ว
ฟันนี่แปลกนะ
อ่า
คนไข้มักจะมาถามพี่หมอว่าปวดฟันค่ะกินยาหายไหม
ไม่
คือถ้า ไม่ถอนอะไม่หายนะแปลกมาก
คือ บางกรณีฟันมันติดเชื้อมากไม่สามารถเก็บได้อีกแล้ว
อ่า
มันเก็บไม่ได้แล้วจริงๆไม่ว่าจะบูรณะไม่ได้หรือมีรอยโรคที่กระดูกเยอะแล้วเหงือกรับไม่ไหวอะไรก็แล้วแต่กรณีนั้นเรายื้อไม่ได้แล้วมันจำเป็นต้องไปก็คือต้องไป
คือในเคสนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าไอ้ที่พี่หมอแอมพูดถูกต้องเลยเราจะไม่ค่อยเจอกันในคนทั่วไป
ใช่
และใน situation คือสถานการณ์คลินิกอย่างที่หมอโชคทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าความพร้อมเนี่ยมันไม่ถึงพอ
ใช่ เราไม่สามารถที่จะมี เลือดทดแทนเราไม่สามารถเตรียมตัวก่อนผ่าตัดได้ในกรณีที่คนไข้เป็นโรคตับแบบเนี้ยเขาก็จะมีภาวะผิดปกติของการแข็งตัวของเลือดรวมถึง
อือฮึ
ก้อนเลือดเนี้ยก็จะสลายไปเร็วอยู่แล้วฉะนั้นก็คือมีทุกองค์ประกอบที่ทำให้เลือดไม่หยุด
อ่า ครับ
ฉะนั้นถามว่าแล้วทำไมยังทำ บางทีเราต้องชั่งน้ำหนักระหว่างติดเชื้อในกระแสเลือดถ้าไม่กำจัดสาเหตุอาจจะ
แย่กว่าเดิม
เสียชีวิตอย่างใช่หรือทำแล้วเลือดไหลไม่หยุดก็อาจจะ
เสียชีวิต
เสียชีวิตแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า เลือดไหลจากฟันซี่เล็กๆซี่เดียวจนเสียชีวิตเนี่ยโอกาสเกิดจริงๆน้อย
เคสนี้เขาบอกว่าถอนหลายซี่นะ
ทีนี้ถ้าเกิดเราสามารถให้ในโรงพยาบาลเองสามารถมีการให้เลือดทดแทนมีสารห้ามเลือดมีอะไรหลายอย่างมีเครื่องมือที่พร้อมกว่าในคลินิกแน่นอนจริงๆหมอเชื่อว่า เขาทำทุกวิถีทางแล้วแหละแต่ด้วยเวลามีการติดเชื้อในกระแสเลือดมากๆบางครั้งเราไม่สามารถ ควบคุม
นี้ตอบก่อนนะ
ภาวะนั้น
นี้จากคำถามคือทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าต้องบอกว่าเคสเนี้ย
ๆทำได้ ทำ
คนไข้มีโรคประจำตัว
ใช่
แต่ทำภายใต้ operation หรือความพร้อมของโรงพยาบาลซึ่งมีการเตรียมเลือดคือพวกนี้เขาจะเตรียมไว้หมดแล้ว
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องเขาใช่ต้องเกิดการถูกต้องเกิดการคุยระหว่างหมอฟันหมออายุรกรรมต้องคุยกันทุกทางแล้วแหละว่าถ้าจะทำมีความเสี่ยงอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วถ้าไม่ทำได้ไหม
ดีที่สุด คิดว่าน่าจะ
อ่า
พูดง่ายๆนะครับอันนี้เราไม่ได้ก้าวก่ายทั้งโรงพยาบาลและคนไข้หรือญาติคนไข้นะเราบอกก่อนว่าเราวิเคราะห์แบบเบื้องบ้านๆเลย
ใช่ วิเคราะห์ด้วยสาเหตุ
พูดง่ายๆคือถ้ามาผ่ามาถอนที่คลินิกพี่หมอทำไม่ได้อยู่แล้ว
เราจะไม่ได้ทำเพราะถ้าเกิดเราเห็นคนไข้มามีตัวเหลืองตาเหลืองมีแบบผิวสีคล้ำหรือว่าเราเห็นแล้วว่าแบบมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้
หรือต้องถอนอย่างเคสเนี้ยเขาถอนทีละเยอะๆ
อืม
ถอนทีละซี่ก็ไม่ได้
ถูก
เพราะว่ามันมีเชื้อโรคทั้งทุกซี่แล้วเขาวิเคราะห์แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องถอนแล้วก็เคลียร์ทีเดียวเพื่อเอาเชื้อโรคออกหมด
บางทีใช่ อืม
นั่นหมายความว่าคนไข้เคสเนี้ยได้รับการรักษาภายใต้เงื่อนไข ของโรคประจำตัวที่เขามีแต่เขาอยู่บนเงื่อนไขของโรงพยาบาลที่พร้อมที่สุดแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่แต่
ไม่มีพร้อมกว่านี้
ใช่แต่
ทีนี้การผ่าตัดหรือการหัตถการใดๆเนี่ย complication หลังทำเนี่ยก็ต้องตอบว่ามันเกิดขึ้นได้เสมอ
ถูกต้อง
แม้ว่าเราจะเตรียมมาแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ได้มีหมอคนไหนผ่าตัดคนไข้แล้วบอกว่า success 100% นะครับ
หมอก็อยากให้มันสำเร็จอะค่ะจริงๆทุกคนอยากให้มันสำเร็จไม่อยากให้มีใครเกิดเหตุการณ์ใด
ถูกไหม ทีนี้เราบอกคนไข้มีโรคประจำตัวอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งตรงนี้มันจำเป็นจริงๆโดยเราวิเคราะห์นะจำเป็นจริงๆไม่งั้นก็
ๆใช่
ติดเชื้อในกระแสเลือดไม่หาย
ถูกต้อง
ทำภายใต้เงื่อนไขที่คิดว่าพร้อมที่สุดก็คือโรงพยาบาลนะครับทีนี้ถามว่าคำถามถัดมาคือถอนทีละเยอะเนี่ยได้ไหม
ถอนทีละเยอะๆได้ไหมในเคสนี้ใช่ไหม
พี่หมอต้องใช้คำว่าขอตอบแทนแล้วกันใช้คำว่าจำเป็นเพราะจาก
เออ เออใช่
ประสบการณ์คิดว่าถ้าไม่เอาหมดไม่เอาออกทีละเยอะๆมันจะทำไปทำไปเรื่อยๆคนไข้จะยิ่งชอกช้ำ
คือถ้ามันเห็นจ่าๆซี่เดียวเลยนะเขาเอาซี่เดียวแน่นอนไม่มีใครอยากเสี่ยงแต่ถ้ามันมาทั้งแนวอ่ะเขาก็
แต่อย่างเงี้ย การถอนฟัน12ซี่ของคนไข้ที่อายุเยอะๆเนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรคลำมะนาด
ใช่
แล้วก็เมื่อถอนทีละเยอะเนี่ยหมอก็จะมีการฉีดยาชาเขาจะมีการแต่งกระดูกมีการเย็บอะไรเนี่ยซึ่งถอนฟันโรคเหงือกนะบอกเลยกัดผ้า2ชั่วโมงเลือดไม่ไหลแล้ว คือมันจริงๆคือฟันที่โยกอยู่แล้วเนี่ยอย่าเรียกว่าถอนนะ
เราใช้เวลาไม่นานใช่เราใช้เวลาไม่นานแต่ว่าด้วยความที่มันมีการอักเสบมีการติดเชื้อหรืออะไรก็แต่เลือดมันก็อาจจะไหลเยอะ
ดึง <laughs> ใช้คำว่าดึงออกมา ถูกต้องเพราะจริงๆการที่ถอนฟันจำนวนซี่เนี่ยไม่อยากให้นับว่าคือจำนวนเนี่ยมันดูเป็นข่าวที่
มันดูเยอะ
มันดูเยอะแต่พอเข้าไปในหัตถการจริงๆต้องดูว่าเขาทำกี่
มันดูเยอะ ใช่บางครั้งมันทำไม่ได้นานเลยบางที
อย่างพี่หมอแอมเนี่ยอย่างเคสนี้ก็คือถอนทีเดียวทั้งหมด
ทั้งหมด
คือบางเคสเนี่ยเราถอนทีเดียวทั้งหมดเลย10ซี่เนี่ย ไม่เป็นไรเพราะเราเตรียมความพร้อมทุกอย่างแล้วเราดูว่าอยู่ในเงื่อนไขที่เราทำได้และเหมาะสม
<laughs> ถูกต้อง
หลังทำมีการเตรียมคนไข้มีการเย็บแผลห้ามเลือดทุกอย่างในโรงพยาบาลก็คิดว่าเช่นกันเพราะฉะนั้นจำนวนซี่ที่ข่าวมันดูเซ็กซี่ไงมันดูแบบโอ้จำนวนเยอะต้องเป็นเพราะอย่างนี้แน่เลยแต่ต้องบอกก่อนหมอต้องมีการประเมินแล้วว่าทำได้ไหมเพราะฉะนั้นจำนวนเนี่ยบอกได้เลยจะเยอะจะน้อยไม่ได้เกี่ยวมันดูให้ก็ต้องไม่ได้เข้าข้างหมอนะแต่การถอนเยอะหมอก็ต้องเตรียมตัวอยู่แล้ว
ใช่ อืม ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ ทีนี้คำถามถัดมาคือตรงเนี้ย คิดว่าน่าจะเกิด จากเนื้อข่าวเนี่ยญาติคนไข้ รู้สึกว่าไม่ ได้รับการบริการที่รู้สึกว่าไม่ happy ใช่ไหมทำไมดูแลญาติเขากัดผ้าก๊อซแล้วไม่มาเปลี่ยนผ้า หรือการบริการเนี่ยเราไม่ขอยุ่งแต่จากเนื้อข่าวเนี่ยขออธิบายแบบ ด้วยความที่เราสองคนเนี่ยเคยเป็นหมอใช้ทุนมาก่อน
อืม
ก็ต้องตอบว่าจำนวนคนไข้ที่มีกับจำนวนบุคลากรในโรงพยาบาลรัฐเนี่ยไม่สอดคล้องกัน
แล้วในความเป็นจริงเชื่อว่าเวลาอยู่บนตึกอยู่บนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการเปลี่ยนผ้าหรือการกัดผ้าโดยเฉพาะเรื่องในช่องปากบางทีคุณพยาบาลเขาอาจจะไม่ได้
เพราะพยาบาลดูแลทั่วร่างกายแต่ในป่าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้นะ
คุ้นชินใช่เพราะเป็นคุณพยาบาลเขาจะไม่ได้คุ้นชิน ใช่ เขาก็จะงงๆนิดหน่อยแต่ว่าหมอเชื่อว่าเขาก็จะเขียนบอกแหละค่ะว่าให้ทำอะไรยังไงอะไรบ้างแต่เรื่องการกัดผ้าเปลี่ยนผ้าเนี่ยจริงๆดีที่สุดเลยถ้าเราจะห้ามเลือดได้ดีคือผ้าที่หมอวางมาให้กัดกลืนน้ำลายเลือดหยุดเอาออกอย่ากัดซ้ำถ้ามันไม่จำเป็นเพราะยิ่งเรา
อือฮึ อืม
รำคาญแกะเข้าแกะออกเดี๋ยวกัดวางผิดตำแหน่งใช่เราวางผิดตำแหน่งมันก็จะไม่เลือดมันก็จะไม่หยุด
มันไม่หาย อ่า ครับ
มันก็จะไม่หยุด
เพราะถ้าบอกว่ากัดพลาดเนี่ยแสดงว่าอาจจะไม่ได้ถอนยากมากจากประสบการณ์เพราะถ้าถอนยากมากเนี่ยจริงๆมันต้องมีเย็บด้วยนะ
มันคงเย็บแหละคงเย็บแล้วล่ะเย็บแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันคงมีซึมบ้างด้วยภาวะที่มีการติดเชื้อในกระแสเลือดอยู่มันก็คงมีเลือดซึมบ้าง
เออ ในเนื้อข่าวมีนิดนึงแทรกก็คือว่า บอกว่าเลือดออกมาเยอะ คือส่วนใหญ่เนี่ยคือตอบอันนี้คือไม่ต้องคิดเลยนะครับเป็นคอมมอนมากว่าเราถอนฟันมาเยอะ
เป็นริมเลือด
ส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้บอกที่เลือดออกมาเยอะเนี่ยจริงๆไม่ใช่เลือดทั้งหมดนะ
บ้วนน้ำลายเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผสมกับน้ำลายที่บอก <laughs> คนไข้พี่หมอเคยถอนฟันแล้วบอกอุ้ยเป็น
กะละมัง
ชามเลยอะไรเงี้ยไม่มีทางเป็นไปได้เพราะส่วนใหญ่จะเป็นน้ำลายผสมกับเลือดซึ่งแบบนั้นไม่ควรทำนะคะคือเรากัดผ้าแน่นๆสักพักเลือดก็หยุดแล้วถ้าเราไม่ได้มีภาวะหน้าการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติ
ผิดปกติใช่หรือไม่ได้ทานยาอะไร
นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะบ้วนออกมาแล้วมันดูน่ากลัว
ถูกต้อง
นะครับ ทีนี้มันบทสรุปนะครับสิ่งที่จะเล่าให้ฟังในเคสนี้นะครับก็คือสุดท้ายเนี่ยคนไข้จากข้อมูลเนี่ยคนไข้ไม่ได้เสียชีวิตจากการเสียเลือดนะแต่เป็นภาวะทางร่างกายที่อ่อนแอลงไปอีกแล้วก็ได้เสียชีวิตลงแต่มันใช้คำว่าโรคบังเอิญแล้วกันหลังถอนฟันแล้วคนไข้ก็อ่อนแอลงไปอีกแล้วก็ได้เสียชีวิตเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะแต่ในคลิปนี้ที่ตั้งใจทำเนี่ยอยากสื่อสารให้ตรงกันในบางเรื่องก็คือเรื่องภาวะการถอนฟันกับโรคประจำตัวเนี่ยจริงๆไม่มีหมอคนไหนอยากถอนฟันเนาะ แล้วก็อยากให้เข้าใจอีกมุมหนึ่งก็คือมุมของผู้บริการใช่ไหมครับพี่หมวย
ใช่ใช่ค่ะจริงๆแล้วเชื่อว่าบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนไม่ว่าจะหมอทันตแพทย์พยาบาลน้องที่อยู่ในโรงพยาบาลเองทุกคนตั้งใจจะให้คนไข้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดแล้วกว่าจะถึงขั้นตอนการรักษาแต่ละอย่างที่ทำให้คนไข้ต้องฉีดยาชาเจ็บตัวเนี่ยต้องมีการแบบประมวลผลกันมามากมายแล้วล่ะเพราะว่าการบริการพวกนี้ ต้องบอกเลยว่าอยากให้คนไข้อยากให้ญาติคนไข้เข้าใจทางฝั่งผู้ให้บริการทางการแพทย์ด้วยว่าเราเองก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเราวางแผนอย่างรัดกุมรอบคอบเสมอแต่ว่าในการแพทย์นั้นมันไม่มีสิ่งใด 100% เพียงแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วความซับซ้อนนั้นมันไม่ยุ่งยากเราสามารถแก้ไขผ่านมันไปได้ด้วยกันทุกคนก็จะแฮปปี้แต่ถ้าบังเอิญมันมีเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดอันนี้ก็อยากให้เห็นใจทุกฝ่ายเนาะ
คือผมเห็นใจทั้งสองฝ่ายเหมือนที่หมอแอลว่าเนาะ
ใช่เห็นใจทุกฝ่าย
คือในงานบริการเนี่ยมันไม่มีทางที่เราจะถูกใจ 100% นะครับ แม้กระทั่งพี่หมอโชคเองดูแลคนไข้ก็อาจจะมีคนไข้ทั้งชอบและไม่ชอบถูกไหม ขนาดเราเป็นเอกชนแต่รัฐบาลต้องบอกว่าจำนวนประชากรต่อหมอเยอะมากซึ่งไม่มีทางที่คุณหมอหรือพยาบาลในระบบเนี่ยจะดูแลคนไข้ได้ดีเหมือนเอกชนหรอกต้องบอกว่ามันก็ต้อง
ใช่
trade off คือต้องแลกกันเราใช้ของหน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยมัน safe กว่าก็จริงเพียงแต่ว่าจำนวนบุคลากรมันไม่สามารถเพิ่มเหมือนเอกชนได้อันนี้ก็คืออยากให้คนไข้นะครับเข้าใจคุณหมอว่าเขาก็เหนื่อยเสียสละนะครับแน่นอนมีเงินเดือนแต่ว่า เงินเดือนรัฐบาลไม่ได้เยอะ อันนี้คือบอกตรงๆเนาะแล้วก็อยากให้คนไข้เนี่ยเขาเห็นใจคุณหมอว่า ก็ทำงานเหนื่อยนะครับ ส่วนคุณหมอนะครับที่ดูแลคนไข้ก็ต้องตอบว่า ในส่วนการผ่าตัดพี่หมอแอมเสริมแล้วก็คือว่าไม่มีใครอยากให้งานเหล่านี้ออกมาไม่ดี คุณหมอก็พยายามให้ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ อยากให้เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่มีอย่างไหนที่อยากให้เกิดขึ้น เพราะอย่างที่เคยบอกในคลิปเราทำฟันที่ดีที่สุดคือไม่ทำคือการป้องกันเนี่ยคือดีที่สุดทำฟันกับพี่หมอโชคอยากให้เกิดขึ้นที่สุดเลยคือมา
ไม่ได้ทำฟัน
check up ครับ มาขูดหินปูนมาขัดฟัน มาคุยกันแบบเนี้ยคือ happy เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งใจทำช่องเนี่ย ไม่ได้อยากจะเด่นจะดังก็คือยังยืนยันว่าช่องนี้ตั้งใจทำเพื่อให้เกิดความรู้เพื่อคนไข้ดูแลตัวเองได้ แล้วเหมือนคุณมีเพื่อนเป็นหมอว่ามีอะไรถามมาเราตอบให้ได้เราก็ยินดีตอบ อย่างเคสที่มันเกิดขึ้นก็เหมือนกับเราอธิบายในมุมมองของหมอ จะได้ให้เข้าใจตรงกัน เพราะความเข้าใจบางทีมันแค่คุยกัน ก็จะไม่เกิด conflict of interest ก็คือมานั่งเถียงกันมุมคนไข้มุมหมอ ซึ่งจริงๆทุกคนไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแม้กระทั่งคนไข้คุณย่าหรือคุณหมอนะครับ เห็นใจกันเข้าใจกันจะทำให้สังคมน่าอยู่นะครับ ก็คงประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์นะครับ ฝาก subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ